สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในชื่อของ RMUTP Live นะคะสำหรับวันนี้เราเดินทางกันมาถึงวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว และก็ยังคงอยู่ด้วยกันกับเหตุการณ์การกราดยิงที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน ซึ่งทั้งสัปดาห์ฝนก็นำรวบรวมเรื่องราวทั่วทุกมุมโลกนะคะมาฝากกัน ถ้าคุณผู้ฟังติดตามแล้วนะคะชื่นชอบอย่างไรรบกวนกดติดตามกดถูกใจเพจสักนิดนึงเพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงรายการต่างๆที่จะคอยอัปโหลดขึ้นผ่านทาง YouTube Channel ของเราในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวการกราดยิงกันในโรงเรียนที่นำมาฝากนั้นผู้ก่อเหตุเป็นเพียงแค่เด็กอายุ 11 ขวบเท่านั้นเองย้อนกลับไปในวันที่ 11 มกราคม ปี 2563 ในขณะนั้นสื่อของเม็กซิโกนะคะทาง Daily Mail เนี่ยเขาได้รายงานเหตุการณ์กราดยิงกันในโรงเรียนเรียกได้ว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญนะคะในประเทศเม็กซิโกหลังจากมีนักเรียนชายคนหนึ่งที่อายุเพียงแค่ 11 ขวบแล้วก็มาทราบชื่อในเวลาต่อมาว่าคือเด็กชายโคเช่แองเจลลามอสนะคะขออนุญาตเรียกว่าน้องลามอสละกันน้องลามอสได้ใช้อาวุธปืนกราดยิงคุณครูและเพื่อนร่วมชั้นเรียนประถมนะคะที่โรงเรียนโคโลจิโอเซอร์วันเตสนะคะในเมืองทอริออนรัฐโกอาลีวานะคะซึ่งเป็นรัฐอยู่ทางตอนเหนือติดชายแดนสหรัฐอเมริกาณที่เกิดเหตุในวันนั้นนะคะส่งผลให้นางมาเรียแอสซาร์เมดินาคุณครูเนี่ยอายุ 60 ปีเสียชีวิตและอีก 5 คนได้รับบาดเจ็บส่วนน้องลามอสผู้ที่ก่อเหตุนะคะก็เลือกที่จะปลิดชีวิตตนเองนั่นเองขณะที่ตำรวจนะคะเร่งสอบสวนหาแรงจูงใจในขณะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งค่ะน่าจะเกิดจากน้องผู้ก่อเหตุนะคะติดเกมแนวต่อสู้เกี่ยวกับกองกำลังอวกาศปราบปรามเอเลี่ยนนะคะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็มาให้การว่าเขาพูดซ้ำๆว่านี่คือวันนี้นี่คือวันนี้นะคะก่อนที่จะทำการก่อเหตุกราดยิงเกิดขึ้นในโรงเรียนนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผู้ว่ารัฐโกอาวีลานะคะคุณมิเกลนะคะก็มาบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันน่าจะเกิดสักเวลาประมาณ 8:20 น.โดยเริ่มจากคุณครูนะคะเมดิน่าเธอได้ออกไปตรงโถงทางเดินก็ไปเจอกับน้องลามอสที่กำลังถือปืนอยู่2กระบอกคุณครูก็จึงถามว่าจะทำอะไร แทบไม่ทันที่จะได้ยินเสียงตอบอะไรค่ะ เด็กชายคนดังกล่าวก็ยกปืนขึ้นมา ยิงใส่คุณครูทันที รวมทั้งกราดยิงใส่กลุ่มคนที่วิ่งมาดูเหตุการณ์ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 5 คน เป็นนักเรียน 4 คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กหญิง 2 คนอายุ 7 กับ 8 ขวบ และคุณครูวิชาพละศึกษาอายุ 40 ปีอีก 1 คน จากนั้นเด็กชายที่ก่อเหตุก็ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองเสียชีวิตใกล้ๆศพกับของคุณครูเมดิน่านั่นเอง เรื่องราวเรื่องนี้นะคะ อยากจะบอกว่าหากย้อนกลับไปในปี 2561 เนี่ย ก็มีเหตุนักเรียนอายุ 15 ปียิงเพื่อนร่วมห้อง 4 คน ได้รับบาดเจ็บที่โรงเรียนนะคะ ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองมอนเตเล หลังจากนั้นนะคะ ในปีก่อนหน้านี้ในปี 2557 ก็มีนักเรียนอายุ 15 ปี ยิงเพื่อนร่วมชั้นเสียชีวิต 1 ราย ในโรงเรียนพื้นที่ตอนกลางของประเทศนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวการเกิดเหตุ ยิงกันนะคะ ในครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2563 เชื่อไหมคะว่าเวลาผ่านไปอีกแค่ประมาณ 2 ปีค่ะ ก็เกิดเหตุการณ์กราดยิงกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยผู้ก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยขยับจากเด็กที่มีอายุ 11 ปี กลายมาเป็นเด็กอายุ 18 ปี ซึ่งสถานที่เกิดเหตุนั้นก็คือโรงเรียนประถมศึกษาล็อบนะคะ อยู่ที่เมือง อูวันเดของรัฐเท็กซัสนะคะ ครั้งนั้นฆ่าชีวิตนักเรียนไปกว่า 19 ราย และเป็นผู้ใหญ่เสียชีวิตอีก 2 รายนะคะ อีกทั้งยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเลย จนกระทั่งผู้ว่าการเท็กซัสเองนะคะ ก็ออกมาให้การว่า มีเด็กชายอายุ 18 ปีบุกกราดยิงในโรงเรียนประถม โดยมาทราบชื่อทีหลังนั่นก็คือชื่อว่าซันวาดอร์ลามอสค่ะ โดยคนนี้นั้นมีอายุ 18 ปี ก็เป็นผู้ก่อเหตุจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ย ก็พบว่าลามอสได้ยิง ยายของตนเองก่อนที่เขาจะบุกเข้ามาในโรงเรียนพร้อมอาวุธปืนพกนะคะ แล้วก็ปืนไรเฟิล โดยได้เริ่มการเปิดฉากยิงสังหารคุณครู และนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งภายหลังนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการวิสามัญฆาตกรรม ผู้ก่อเหตุณสถานที่เกิดเหตุเลย และก็ในครั้งนั้นเองก็ยังไม่มีใครทราบสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรคือแรงจูงใจนะคะ สำนักข่าว CNN นะคะ ก็รายงานว่ายายของผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วก็ในขณะนั้นก็อยู่ในสภาวะวิกฤตเลยทีเดียว แล้วก็มีการไปสืบสวนตรวจสอบนะคะ บัญชี Instagram ที่เชื่อมโยงกับมือปืนนะคะ โดยมีการโพสต์รูปไรเฟิลนะคะ AR-15 2 กระบอก ซึ่งโพสต์ไว้ก่อนหน้าเพียงแค่ 3 วันก่อนที่จะเกิดเหตุสะเทือนขวัญที่โรงเรียนประถมแห่งนี้ โดยเพื่อนร่วมชั้นทั้งหลายก็ยืนยันว่าบัญชีนี้คือบัญชีของนายซันวาดอร์ ลามอสนั่นเอง รายงานข่าวก็ระบุว่าเด็กน้อยที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ เกิดแล้วก็มีอายุเพียงแค่ 7-10 ปีเท่านั้น หรือเป็นนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งเรียกได้ว่าสร้างความสลดใจให้กับชาวอเมริกันเป็นอย่างมากนะคะ โดยการเกิดเหตุในครั้งนั้นทำให้ทำเนียบขาวเนี่ยมีการสั่งลดธงลงครึ่งเสาเพื่อไว้อาลัยต่อผู้ที่จากไปนะคะ ประธานาธิบดีไบเดนในขณะนั้นนะคะก็ออกมากล่าวแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์สะเทือนขวัญจากทำเนียบขาวว่าการสูญเสียบุตรหลานคือการพรากจิตวิญญาณของเราไป นั่นเหมือนกับว่า มีช่องว่างอยู่กลางอกคุณรู้สึกราวกับว่าคุณถูกดูดกลืนเข้าไปในหลุมลึกนั้นความรู้สึกที่มีนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทำไมเรายังเต็มใจที่จะทนเห็นการสังหารผู้คนแบบนี้ ทำไมเราจึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นต่อไป พระเจ้าสถิตอยู่กับเราหรือไม่ นี่ก็คือการตั้งคำถามของไบเดนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเหตุการณ์สะเทือนขวัญดังกล่าวทำให้เกิดข้อถกเถียงอีกครั้งในสังคมอเมริกันเกี่ยวกับการควบคุมอาวุธปืนในสหรัฐอเมริกาโดยกฎหมายเปิดช่องให้ชาวอเมริกันนั้นสามารถครอบครองอาวุธปืนได้อย่างเสรี ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ถกเถียงกันมายาวนานและฝนก็เน้นย้ำในทุกเทปทุก episode นะคะว่าหลังจากการเกิดเหตุยิงกันกราดยิงกันเนี่ยก็จะมักมีการถกเถียงอยู่เสมอว่าถึงเวลาหรือยังที่สหรัฐอเมริกานั้นจะแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการครอบครองปืนอย่างเสรีนะคะ มันหลังจากจบเหตุการณ์นะคะก็มีการโพสต์ข้อความลงทวิตโดยผู้ใช้บัญชีที่ชื่อว่าฮิลลาวีคริสตัลนะคะ ท่านได้โพสต์ลงใน Twitter ขอเรียกร้องให้มีการควบคุมอาวุธปืนนะคะโดยเขียนว่า เราแค่ต้องการสมาชิกสภานิติบัญญัติที่เต็มใจที่จะหยุดความรุนแรงจากปืนในอเมริกาที่ฆ่าชีวิตลูกหลานของเรา นอกเหนือไปจากนั้นนะคะรองประธานาธิบดีสหรัฐในขณะนั้นคือคุณ คาลามาแฮร์ริสนะคะก็ได้เรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำหนดนโยบายที่สมเหตุสมผลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยโพสต์ว่ามันควรจบลงได้แล้วสหรัฐ ต้องกล้าที่จะดำเนินการ และทำให้นโยบายสาธารณะมีความสมเหตุสมผล เพื่อสร้างหลักประกันว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ส่วนอัยการสูงสุดของรัฐเท็กซัสในขณะนั้นก็คือคุณเคนแพ็กสตันนะคะ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเท็กซัสอาจต้องแก้ปัญหาการกราดยิงในโรงเรียน ด้วยการติดอาวุธให้กับเหล่าคุณครูอาจารย์ โดยเขาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอนุรักษ์นิยมนะคะ ในชื่อของ New Smart นะคะว่าการให้ครูและผู้บริหารคนอื่นๆติดอาวุธ อาจช่วยระงับเหตุการณ์โจมตีในโรงเรียนได้ ขณะที่รอให้เจ้าหน้าที่มาถึงจุดเกิดเหตุ โดยทั่วโลกแล้วเจ้าหน้าที่ไม่สามารถไปถึงที่เกิดเหตุได้ทันเวลาเพื่อป้องกันเหตุร้าย มันเป็นไปไม่ได้เลย เว้นแต่คุณจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำทุกวิทยาเขตการศึกษานั่นเอง เรียกได้ว่าเหตุการณ์กราดยิง 4 episode ที่ฝนนำมาฝากนั้นนะคะ เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาทั้งสิ้นเลย แล้วก็ถ้าใครได้ติดตามข่าวนะคะ ช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนนะคะ เกิดเหตุการณ์กราดยิงซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ แต่ก็ไม่เข้าใจบริบททางสังคมว่าเพราะเหตุใดหรือเพราะอะไรทำไมเขายังถึงให้ใช้กฎหมายการมีปืนอย่างเสรีอยู่ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกที่นำมาฝากกันนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะที่ผ่านมาก็เกิดการสูญเสียเกี่ยวกับการกราดยิงกันในโรงเรียนที่เกิดขึ้นในประเทศไทย 10 นาทีคดีดังก็ขอเป็นกำลังใจและขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทุกท่านนะคะ เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศเรา หากเกิดขึ้นแล้วก็อยากให้มีมาตรการวิธีการป้องกันรวมไปถึงการเยียวยาผู้ที่สูญเสียให้ได้ดีที่สุดนะคะ ร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับชาวหนองบัวลำพูรวมไปถึงทุกคนที่ได้ทราบข่าวการสูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจจากใจจริงเลยสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 10 นาทีคดีดังก็คงต้องหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ อย่างไรก็ตามกลับมาพบเจอกันในวันอังคารนะคะ เพราะว่าวันจันทร์เป็นวันหยุดชดเชย วันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ